They really are.
Stalin and George from
About my doctor.
This.
ครับก็วันนี้ก็จะมาทำเอ่อ ไอ วี การเชื่อมต่อ HAMACHI ให้ดูนะครับ จะทำแบบพื้นฐานแบบง่ายๆเลย ก่อนอื่นก็โหลดไฟล์นี้มานะครับเป็นแคครวม Technogodtrainer ให้แล้วนะครับ ที่สามารถออนไลน์ผ่าน HAMACHI ได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ก็แตกไฟล์ออกมาครับเลยก็ก็ลงลง patch ก่อน ก็ลงง่ายๆนะครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆ จนเสร็จก็กดโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเสร็จแล้วก็ก๊อปไฟล์ทั้งหมดนะครับ ก๊อปไฟล์ทั้งหมด ตรงนี้ก็เอาไปด้วยก็ได้หรือจะลบทิ้งก็ได้ครับ ก๊อปทั้งหมดนะฮะ ไปไว้ที่ไฟล์เกม นี่นะครับ ก็พาสได้เลย จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ลงตัวโปรแกรม HAMACHI นะฮะก็เราก็จะรัดให้ดูเลยนะครับ ถ้าลงเสร็จก็เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เป็นห้องเทสครับ มันคนน้อย ก็ตั้งชื่อกดนี้แล้วก็เขาจะให้มีตั้งชื่อนะฮะ แล้วก็จอนห้องของเพื่อนเราฮะ ก็เสร็จแล้วเราก็รันตัวนี้นะรันตัว Registry นะครับ แตกไฟ ออกมา ก็ รันให้หมดเลยครับ รันทุกตัว ทีนี้ก็มาปรับ ต้องการที่จะดูว่า พวก Registry พวกนี้มันเชื่อมหรือยังนะฮะ มาที่ มาที่ Start นะครับ Run Regedit ครับ โอเค yes นี่นะฮะ มาตามนี้เลยครับ มาตามนี้เลย แล้วดูว่ามันขึ้นตัวนี้หรือยังนะครับ Connect Override ข้างในจะเป็น HAMACHI ครับ ถ้ามีแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ แสดงว่า Registry พวกนี้เชื่อมต่อถูกต้อง โอเคครับ ทีนี้มาปรับตัว HAMACHI นะ ตามนี้เลย นี่ กด เอ แอล ที นะครับ Advanced Advanced Setting ปกตินี่ครับ ถ้ามาชี้อยู่ข้างล่าง ให้เรากดลูกศรขึ้นไปบน บนสุดนะฮะ โอเคครับ